สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่องมาชัวมูลไก่ เช่นเคยครับ เรามาชมการเตรียมดินใส่ปุ๋ยก่อนฤดูเพาะปลูก นั่นก็คือการใส่ขี้ไก่แกลบนะครับผม เราจะเริ่มเคลียร์พื้นที่สำหรับให้รถบรรทุกถอยเข่า เพราะว่าในพื้นที่นี่เป็นดินทรายนะครับลูกค้าได้ทำการไถพรวนดินไถแปไว้เรียบร้อยเลยนะครับผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันไม่ถูกกันเลยกับรถบรรทุก10 ล้อนะครับ ดินทรายล้วนๆนี่เข้ามานี่ รุ่นที่รถจะติดดินทรายรถจะฟรีดินทรายนะครับ ดินทรายเนื้อมันฟูนะครับ เสี่ยงเจอปัญหารถบรรทุกติดทรายเกิน 50% แน่นอนครับผม สังเกตจากล้อหลังของรถบรรทุกได้เลยครับถอยเข้ามาสังเกตเห็นไหมจะเริ่มลงไปครึ่งยางละ ลงไปแล้วนะ เรามองจากด้านนี้เหมือนรถตั้งตรงนะครับ แต่ที่จริงแล้วรถมันเอียงแล้วนะครับ เรา แทบจะไม่กล้ายกดั้มขึ้นเลยนะครับ เพราะว่า น้ำหนักของมันอยู่ในรถมันเยอะ ถ้ายกดั้มแล้วมันไม่ไหลลงนี่มันจะพาให้รถ ขว่ำลงมาข้างๆนะครับผม เราต้องโยกไปข้างหน้าขยับ หาเหลี่ยมให้รถมันตั้งให้ได้ตรงที่สุดครับก่อนเราจะยกดั้มนะครับ สำหรับมือใหม่ก็ ถ้าใครเพิ่งมาหัดขับรถก็ สังเกตดูเอานะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันอันตรายมากครับ อันนี้เราตั้งตรงแล้วเราก็ยกได้เลยนะครับผม สังเกตมันยกขึ้นตั้งนานแล้วขี้ไก่ยังไม่ค่อยไหลเลยนะครับ ขี้ไก่เนื้อมันแน่นเนื้อมันดีครับเที่ยวนี้ มันเลยอัดกันมาแน่นเลย โชเฟอร์ยกดำได้แค่ครึ่งนึง แล้วหยุดก่อนนะยังไม่ยกต่อนะครับเพราะขี้ไก่มันยังอยู่ที่ยอดกระบะอยู่เลย ไม่งั้นอันตรายครับเดี๋ยวจะพาให้รถล้มได้ ซึ่งเรามาทำงานในจุดนี้ก่อนเราเน้นปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าครับ ถามว่ายกสุดเลยได้ไหมมันก็ได้ครับ แต่ในบางกรณีถ้าเกิดยกสุดแล้วมันไม่ลงเนาะ น้ำหนักมันจะถ่วงไปอยู่บนยอดปลายครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติเรายกแล้วล้อมันจมลงไปเพิ่มนี่ งานงอกเลยครับผม อันนี้ลงแล้วครับนี่ ถือว่าปลอดภัยแล้วครับขี้ไก่ลงมาอยู่ท้ายกระบะหมดแล้ว พอไหลลงมานี่แล้วก็กระชากรถเลยครับ ให้มันไหลออกให้หมดนะครับ เรามาส่งให้ลูกค้า ปุ๋ยขี้ไก่นี่ถามว่าดีไหมนะครับ จากปากของชาวเกษตรกรเนาะ มีแต่คนบอกว่าลองไม่ใส่แล้วนะครับ1 ปีผลผลิตไม่ได้เหมือนเดิมที่เคยใช้เลยนะครับ ก็ถือว่ายังเป็นปุ๋ยยอดฮิตของชาวเกษตรกรตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังข้าวโพดอ้อย ยางพารานะครับ หลักๆเลย ก็ยังใช้กันมา ประมาณ 10 ปี 15 ปีแล้วครับ ยังไม่มีปุ๋ยเคมีตัวไหนมาเทียบเท่าปุ๋ยขี้ไก่ได้เลยครับผม ขอฝากด้วยแล้วกันครับ หากใครสนใจปุ๋ยขี้ไก่หรือว่าสนใจอยากสอบถามรายละเอียดการใช้ปุ๋ยว่าต้องใช้ยังไงปริมาณเท่าไรครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับ ทางเรายินดีบริการให้คำปรึกษา พร้อมกับมีขี้ไก่ไว้รองรับ ไว้ส่งตลอดปีแน่นอนครับ ฝากด้วยแล้วกันครับ มาชัวร์มูลไก่ครับผม ขอบคุณครับ